หากคุณ test ท่านี้แล้วทำมุมได้น้อยกว่า 30 องศา สะโพกของคุณอาจมีปัญหาได้ครับ ท่านี้จะเป็นการ test การกางสะโพกในขณะที่ชันเข่า ซึ่งระยะปกติที่ควรทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 30-50 องศาสำคัญมากๆก็คือเวลาที่ test เนี่ยไม่แอบกางเข่าจนหลังล่างมีการเปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้นะครับหากเพื่อนๆทำได้น้อยเกินไปจะส่งผลต่อความคงตัวของสะโพกและฟังก์ชันกล้ามเนื้อได้น้อยลง ยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อก้นเป็นต้น จึงทำให้การออกกำลังกายกลุ่มขาที่ใช้ mobility มากยิ่งขึ้นเนี่ยทำได้ยาก แล้วก็ชดเชยกล้ามเนื้อในมัดที่ไม่จำเป็น ท่าที่ใช้ฝึกแก้ในต้นยกตัวอย่างให้ 2 ท่านะครับ ก็คือ Hip Squats ที่เป็นการออกแรงเพื่อขยายระยะของสะโพกเกือบทุกทิศทางใน 1 ครั้ง ในขณะที่ทำเกร็งลำตัวให้เหมือนหิน และบังคับให้ร่างกายเคลื่อนที่แค่ข้อต่อสะโพกเท่านั้น อาจฝึกได้ตั้งแต่ 4-8 ครั้งต่อข้าง ท่าที่ 2 Hip Abduction Hover โดยให้เราหาสิ่งของมาวางไว้เพื่อเพิ่มความท้าทาย จากนั้นกางเข่าออกทางด้านข้าง และเหยียดตรงให้พ้นสิ่งกีดขวาง ในขณะที่ทำเนี่ยไม่ควรมีการชดเชยที่หลังล่างแบบนี้นะครับ ฝึกได้ตั้งแต่ 5-10 ครั้งต่อเซต 2-3 เซตเหมือนกัน สามารถทำเป็นประจำก่อนเริ่มออกกำลังกายในวัน Legs Day จะช่วยให้การออกกำลังกายในวันนั้นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และช่วยขยายระยะของสะโพกในระยะยาวได้ดีมากๆอีกด้วย หากใครที่ไม่สะดวกคิดท่าเองแล้วอยากฝึก Mobility สะโพกแบบจริงจังเต็มชั่วโมงเลยเนี่ยสามารถมาเจอกันได้ที่ TLK Membership สัปดาห์นี้ครับ